ปึ๊บสวัสดีครับแหมท่ามากอย่างนี้นะครับมีสนุกเกอร์คนเดียว วันนี้ครับสนุกเกอร์กลับมาอีกครั้งกับ Quiz on Street นะครับกับรูปแบบที่ยังคงความมันความสนุกไว้เหมือนเดิมแถมจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกนะฮะช่วงนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในรายการ Quiz on Street นะครับอย่างช่วงเบรกแตกนะครับสนุกเกอร์เปลี่ยนชื่อเป็น Street Fighter และช่วงที่เราแจกของรางวัลให้กับคนทางบ้านนะครับช่วงนั้นคือ Search Enjoy ใช่ไหมครับขอเปลี่ยนเป็น Quiz Enjoy ครับแล้ววันนี้นะครับสนุกเกอร์พาคุณผู้ชมชาว Quiz on Street นะครับมาสนุกกันที่นี่เลย งานแสดงมหกรรมรถยนต์แห่งประเทศไทยนะฮะ Motor Expo นั่นเองครับส่วนความมันจะมันแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามได้กับบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ และตอนนี้นะครับสนุกเกอร์พร้อมแล้วที่จะไปปฏิบัติการในช่วง Street Fighter หาผู้โชคดี หาคนดวงดี หาคนมีกึ๋นที่จะมาคว้าเงินรางวัลสูงสุดจากรายการ Quiz on Street ไปได้ 1,000 บาท จะเป็นใครบ้างลุ้นในช่วงนี้เลยครับกับ Street Fighter ไปสองคนนะครับแหมไม่รู้จะสบตาใครดีนะไม่กล้ามองนานครับกลัวเกิด feel แบบว่า in love กันได้ง่ายๆอ้าวนอกเรื่องไปไกลครับ Quiz on Street มีคำถามมาถามให้ 5 ข้อ ถ้าตอบถูกทั้งหมด 5 ข้อ มาลุ้นเซียมซีกันเซียมซีนี้มีเงินรางวัลสูงสุด 1,000 บาทได้เลยได้จริงนะครับตอบให้ถูก 5 ข้อมีเวลาคิดข้อละไม่เกิน 5 วิโอเค ไม่โอเคหรือโอเค ก็ต้องตอบแล้วแหละมาตรงนี้
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
โอเคโอเคครับผมมาถามข้อแรกเลยดีกว่านะครับถามว่าประโยคที่จะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นคำพูดของใครครับ และประโยคนี้ก็คือ ถั่วต้วมเลยลูกเพียดเป็นของใครครับ5 4เอาชื่อมาให้ได้สักนิดหนึ่ง
หนูอ่ะจำชื่อ
ถั่วต้วมเลยลวกเพียด
ถั่วต้ม ถั่วต้มไหม
3 2
แอนนาชวนแอนนาชวนชื่น
1 ตัวตอบว่า
แอนนาชวนชื่น
ไม่ต้องแอนนาหรอกน้องสองคนก็ชวนพี่ชื่นแล้วแหละ และแอนนาชวนชื่นเป็นคำตอบที่
อะไรวะ
4
แอนดี้เอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรอะ
3 2 1 และ 0 ครับ
ไม่รู้อ่ะแอนนา
แอนนา
แอนนาใช่ไหม ถูกไหมอ่ะ
แอนนานะครับแอนนาพูดคำว่าถั่วต้มลวกเพียดเป็นคำพูดของเขาคือคำตอบที่คำพูดว่า ถั่วต้วมเลยลวกเพียด
แอนนาชวนชื่น
5 4 3 ผมไม่ใช้เวลาหน่อยคิดหน่อยเหรอ
แอนนาชวนชื่น
ตอบว่า
แอนนา
มั่นใจไหม มันถั่วต้วมเลยลวกเพียดครับ5 4 3 2 แอนนา
แอนนาเชิญยิ้มแอนนาครับ
แอนนานะแอนนา แอนนาแอนนาแอนนา
แอนนา
ใครครับ
แอนนาชวนชื่น
เฮ้ยไม่รอแบบ5 วิกันเหรอ
เอาเหรออ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ลองนับดูนึก
โอเคโอเค
ไอ้ติ๊กช่วยหน่อย
เฮ้
4นะ
ยใครวะใครวะเฮ้ยแอนป่ะแอนป่ะ
3 2 2ผสม
แอนทองผสม แอน
1แล้วก็0
แอนนี่
ไอ้ถูกไปเลยดีกว่าป่ะ
แอนนาชวนชื่น
ตอบว่า
แอนนาชวนชื่นครับ
แอนนาชวนชื่นเป็นคำตอบที่
แอนนา
แอนนา พอสะกิดมาปุ๊บเพื่อนอ๋อเลยและแต่ไม่รู้จะเงิบหรือเปล่าตั้งแต่ข้อแรกมาใช้คำตอบดูของตลกชื่อว่าอะไรครับ5 4 3 2 1ตอบว่า
แอนนาชวนชื่น
มั่นใจไหมครับ เอ้ยก็มันอันนั้น
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
เอามั่นใจมั่นใจ แอนนาชวนชื่นเป็นคำตอบที่ อะไร
ตัว
ถั่วต้วมใจด้วยถ้ามั่นใจข้อนี้ก็ ถูกครับ ข้อแรก เข้าทางเข้าทางขึ้นเป็นคำตอบที่ มั่นใจไหม ถูกเลยครับมั่นใจถูกข้อแรกไม่ยาก ที่ถั่วต้วมเลยลวกเพียด ถั่วต้วมแอนนาเป็นคำตอบที่ ถือว่า ถูกแล้วกันนะ แอนนาเนี่ยเป็นแอนนาชวนชื่น เส้นสายเขาดีครับถูกต้องครับโอเค เป็นคำตอบที่ ถูกข้อแรกผ่านสบายๆนะฮะ ข้อ2ถามว่าณเดชน์ครับคุกิมิยะ ชูนิ้วกี่นิ้ว ในโฆษณา True 3G ครับ 5 4 3 2 3 นิ้ว มั่นใจนะ อ่ะ โอเค ตามเขานะ ตอบว่าชูนิ้วกี่นิ้ว
สามแล้วกัน
3 นิ้ว มั่นใจ เสียงออกมาซื่อขนาดนี้ 4 3 True Wi-Fi 3G นะครับ ต้องตอบแล้วว่า 3 นิ้วเชื่อเขาไหม ตอบแล้วว่า 3 แล้วนะครับ ตอบพร้อมกันว่า 3 นิ้ว ดังๆชัดเจน 3 นิ้วณเดชน์3 นิ้ว ที่เขาชูขึ้นมาใช่ไหมครับ 3 นิ้วในโฆษณา ต้องตอบนะครับ ตอบว่า
3 4 3 นิ้วค่ะ
3G ก็ต้อง 3 นิ้ว ความเชื่อนี้จะนำพา
3 นิ้ว
ให้ happy เรื่อยหรือเปล่านะครับ หรือจะเงิบกันตั้งแต่ข้อ 2 กันเลย
3 นิ้ว
สองนิ้ว
ตอบว่า
สามนิ้ว
ณเดชน์
สามนิ้ว
ณเดชน์3 นิ้ว ณเดชน์3 นิ้วนะครับณเดชน์3 นิ้วอ๋อลืมตก verb ไปณเดชน์ชู3 นิ้ว ชูนิ้วกี่นิ้วครับ 5 4 3 2
3 นิ้วครับ อ๋อเหรอขอคำถามอีกครั้งได้ไหมครับ โอเค
ณเดชน์คูกิมิยะชูนิ้วในโฆษณา True Wi-Fi 3G กี่นิ้วครับ
โอเคงั้นครับ
3 ไม่ใช้สิทธิ์เลยเหรอ คำถามมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เก็บเวลาไว้ใช้สิทธิ์ตอนที่ตอบไม่ได้ดีกว่า
โอเค จะเอาไปบวกตอนนั้น
เอาไปบวก
ถูกต้อง แหมตก verb ไม่ได้เลยนะ เจ้าตัวช้ำเลยนะ เสียของจริงๆ โอ้โห ไม่ลุ้นนะ ถูกแสดงว่าเป็นคนดูทีวีอยู่นะเขาอย่างนี้ไง ใช่ไหมสาม
เออ เอาผมรู้ว่า 3 นิ้วอีก
สาม I love you และคงต้อง ไปต่อครับเพราะถูก3 นิ้วถูกต้องไหมเป็นคำตอบที่ และมันก็ถูกครับ3 นิ้วเป็นคำตอบที่ ถูกครับ นี่ไง
มีท่าด้วยอ่ะ
มีท่าด้วยโอ้ว้า
ช่วยไหมพี่
เห็นใช่ไหม
ถูก
ฮะหัว
ใจ ลุ้นนะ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  ถูก ถูก3 นิ้วไง 3G Wi-Fi 3G นั่นน่ะ สนุปปี้ครับเป็นสัตว์อะไร 5 4
สนุปปี้ เป็ดหรือนกวะ
3 2
นกนกนก
1 สนุปปี้ 0 สนุปปี้เป็นตัวอะไรครับ
นกสนุปปี้ สนุปปี้ ปลา ปลาเหรอ
เป็นปลาเหรอ ปลา
ไม่ใช่นกนกนก
นกด้วยอะ
เอาอะไรดีวะ
เอานกหรือเอาปลาเอาเป็ดนก
เป็ดหรือนก
เอานก
นกปี้
กำคำตอบแล้วเป็นนกนะครับ 5 4 3 2 1 ตอบว่า ตอบพร้อมกันว่า หมานะครับ หรือว่าสุนัขนะครับ 5 4 3
หมา สุนัข
2 1 0ตอบพร้อมกันว่า
สุนัข
สุนัขหรือว่าหมานั่นเองนะและต้องตอบแล้วตอบว่า
สุนัข
หมาหรือสุนัขนั่นเองตอบแล้วสนุปปี้คือหมาหรือสุนัขการ์ตูนเป็นสัตว์อะไรครับ 5 4 3 2 1 0ฉันอยากทำงานฉันอยากทำงานฉันอยากนับฉันอยากนับแต่นับไปแล้วแล้วตอบว่าสนุปปี้เป็นหมาใช่ไหม
หมาครับผม โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค โอเค หมาครับ สุนัขครับ
สุนัขนะครับถือว่าเป็นชนิดเดียวกัน สุนัขหรือหมานั่นเองสนุปปี้ สนุปปี้ครับเป็นสัตว์ชนิดอะไรครับ ไม่ต้องนับเลยเหรอ
หมา
4 3 2 1ไม่ต้องเลยมั่นใจมาก 2 1 0ครับตอบ
ไม่ หมา สุนัข
สุนัขทำท่าไงนะ
น่าไปเลี้ยงไหมครับคุณผู้ชมครับบ้า เป็นคำตอบที่สนุปปี้เป็นหมา ถูก คนมันคุ้นเคยนะครับ
นกปี้ตัวอะไรอ่ะ
สนุปปี้เป็นนก
ปลา
และ อาจจะให้ 2ตัวเลย
หมา สนุปปี้หมา สุนัข
ตอบไปแล้ว1 2 3ผิด
อะไรอ่ะ
นกกับปลาผิดเธอตอบย้ำเยอะมากเป็นหมา
สุนัขเหรอ อ๋อ
สนุปปี้มั่นใจปะเคยเห็นไหม โคตรมั่นใจเลย
ดูตั้งแต่เด็กเลยครับ
โอ้ยดูพร้อม
สะสมด้วยครับ
สะสมด้วยงั้นเข้าทางแล้วบอกไปเลยว่าคำตอบของตัวเองเป็นคำตอบที่
ครับ
ถูกต้องครับโอเค มันไม่ได้อยู่ในยุคเรานะมันเก่านิดนึง แต่ถูก อ้าวอ้าวอ้าวคืออะไรมันต้องผิดหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยถูกเว้ยเฮ้ยอ้าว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  ถ้าผิดเงิบไหมอ่ะ เงิบเนอะตอบมาได้ขนาดนี้แต่ถูกเฮ้ย ถ้าผิดอ่ะเงิบปะ ไม่เงิบเพราะมันถูกไงล่ะ อ้อนอย่างเงี้ยไม่ถูกได้ยังไงก็ถูกต้อง งาน Motor Expo ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ 5 4 3 2 1 ตอบครับ ชัดเจนหน่อย 30 นะครับโอ้โหแสดงว่ามาทุกครั้งนะฮะนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
3 2 1 หรือว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำดีกว่า 5 4 เอาแล้ว
เดี๋ยว
เอาแล้ว 3 5 บอกแล้วเอาเวลาเลยอย่าตอบเร็ว
ตอบเลยนะเวลา เอ้ยโอ้ตายห่าแล้ว30
2 1 0 ครับตอบครับ 30 มั่นใจไหมติม
30 30
นะครับ Motor Expo เป็นครั้งที่ 30 แล้วปีนี้เป็นคำตอบที่
30
อายุหนูเลย30ค่ะ
30จริงเหรอดูไม่ออกเยี่ยมมาก
นี่ 35
ว่าแอปอยู่ว้าวว้าว25 วินาทีเอาให้เป๊ะนะ 4 3 2 1 0ครับ
30 30 30.
5 4 3 2 1 0ผมได้ยินนะฮะทำไมมึงรู้ล่ะ5สนิทกัน รับคำตอบอย่างสวยๆถูกต้องครับ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวเป็นคำตอบที่ ถูกต้องใช่ ไห่ถ้าจะขนาดนี้แล้วก็ถูกเลยดีกว่า ถูกต้องโอเค ครั้งที่30เป็นคำตอบที่ เสียงดังพร้อมกันเป็นคำตอบที่
ต้องค่ะ
ถูกต้องครับโอ้โหจะไม่ยากอะไรนะครับ ถูก วัดครับ ที่ ปรากฏอยู่ในเหรียญ50 สตางค์ คือวัด อะไรครับผม อรุณนะครับวัดอรุณนะครับคือ วัด พระธาตุดอยสุเทพ ตอบเต็มและยาวมากวัดเบญจมบพิตร 2นับหนึ่งไม่รู้5 วิแต่ต้องตอบแล้วตอบมา
เฮ้ย
ถูกใจตรงดิ้นรนนี่แหละ
เราอยากเสี่ยง
แต่หาไม่ได้
เราอยากเสี่ยงเซียมซีเราอยากเสี่ยงเซียมซีเราอยากเสี่ยงเซียมซีมากเลย
เตรียม ต้องตอบแล้วนะ
วัดเลยวัดเลยวัด
วัดดอยสุเทพวัดดอยสุเทพครับ
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ตอบมา
เหรอวะ
ไม่รู้นะเดิม
วัด
วัดอรุณนะครับวัดอรุณอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลย วัดอรุณนะครับ ข้อมูลบึกขนาดนี้นะฮะและคำตอบข้อนี้ก็คือคำตอบที่พูดพร้อมกันเลย
ถูกค่ะ
ถูกต้องครับและคำตอบวัดอรุณอยู่ในเหรียญ50 สตางค์คือคำตอบที่ ผิดครับผม เป็นคำตอบที่ ผิดครับผมเป็นคำตอบที่ ถูก เอาจนได้นะ ที่ดูได้จากข้างล่างนี้ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ โอเคถูก5 ข้อนะครับก็มีสิทธิ์มาลุ้นนะครับ
โอ้เดี๋ยวก็ได้ตังค์เลย
บอกแล้วว่า CMC บอกตั้งแต่แรกแล้วนะให้หยิบให้หยิบให้หยิบ
เขย่าได้ปะ
ให้เขย่าได้แต่ไปหยิบดีกว่าเขย่าก่อนเขย่า แต่หยิบนะหยิบ และรางวัลที่2วันนี้นะครับได้นะครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ 30 แห่งนี้นะฮะเป็นเงินมูลค่า มากับดวงแท้ๆเฮ้ย
เฮ้ยเขาโดนแล้วได้ใช่ไหมได้จริงอ่ะ
ขอให้พูดพร้อมกันสอง
ไม่รู้สินะ
โอเค มอบให้ไปเลยนะครับสองคนนี้นะฮะมูลค่า 1,000 บาทจาก Quiz on Street ครับผมรับไปเลยขอบคุณครับรับเลยครับผมครับ
เก็บด้วย
ไปหยิบแต่ว่าไม่ต้องหยิบพ้นให้อยู่ในอุ้งมือผมลุ้นกันก่อน ให้รู้ว่าอันไหนพอโอเค
เปลี่ยนไหมอะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
คุณอยากเปลี่ยนเหรอ ถ้ามันดีอยู่แล้ว มันกลับไม่ได้แล้วนะ
ผมเชื่อว่าคนอย่างมันไม่ดีหรอก เชื่อว่าดวงของมันไม่เคยได้อะไรดีๆหรอกเชื่อผมเถอะเชื่อไหมล่ะลองให้ผมจับอีกอันหนึ่งอ่ะผมจับไม่ต้อง
ไม่เอา
ให้ผมก็ได้อ่ะแต่ดู
ทำไมเป็นคนดื้อที่สุดเท่าที่เคยสัมภาษณ์มาเลยเนี่ยรางวัลนะครับที่เซ็นกับไอติมได้จากรายการ
สิ
Quiz on Street ไปนั้นคือเงินรางวัลมูลค่า ตะนำ และก็รับไปเลยสดๆนะครับจาก Quiz on Street นะครับเซ็นกับไอติมครับ 1,000 บาทครับจัดไปเล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย เอาละครับแหมสนุกสนานและเก่งมากเลยนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวงาน Motor Expo แห่งนี้นะฮะแล้วก็ตอบคำถามได้บ้างไม่ได้บ้างสนุกอารมณ์มันนะครับไม่แพ้ที่อื่นกันเลยเอาละครับเดี๋ยวเรามามอบความสนุกแล้วก็มอบโชคให้กับคนที่ดูอยู่ทางบ้านกันบ้างดีกว่าในช่วง Quiz Enjoy นั่นเองอยากลุ้นแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้คำถามจะเป็นอะไรไปติดตามกันได้ในช่วงหน้า Quiz Enjoy ครับ เอาละครับแต่มาถึงช่วงที่เราจะต้องแบ่งความสุขนะครับให้กับผู้ชมที่ดูรายการ Quiz on Street ที่อยู่ทางบ้านกันบ้างดีกว่านะครับง่ายๆเลยครับเพียงแค่ตอบคำถามของสนุกเกอร์ให้ได้และส่งคำตอบมาทาง Facebook ของเราครับ www.facebook.com/dhubtv นั่นเองส่งมาทาง inbox นะครับและคำถามในวันนี้ถามว่า กับคำถามของสนุกเกอร์ที่ถามนะฮะในรายการของเรานะครับถามว่า วัดที่ปรากฏอยู่ในเหรียญ50 สตางค์นะครับมีคนตอบคำถามข้อนี้ถูกทั้งหมดกี่คนครับส่งคำตอบของคุณมาทาง inbox ครับ facebook.com/dhubtv นั่นเองครับเขียนชื่อพิมพ์ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรติดต่อกับคำตอบนะฮะมาทาง inbox ของเราแค่นี้เองและรอรับรางวัลอยู่ที่บ้านสบายฮะสบายใจเฉียบเลยฮะและก็อยากจะดูความมันความสนุกสนานกับ Quiz on Street อีกเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจคุณครับมาทาง YouTube ครับ search หาเลยคำว่า Quiz on Street ทาง YouTube ครับหรือพิมพ์ YouTube ง่ายๆเลย youtube.com/dhubtv คุณจะเจอกับพิธีกรหน้าตาดีเช่นนี้ณเดชน์ชิดซ้ายบอยปกรณ์ชิดขวาเพราะเขาไม่ครบด้วย <laughs> แต่อารมณ์ดีมีอยู่ 100% เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ